สภาพบรรยากาศ แค่คืนเดียวเนาะ คืนเดียวที่อุณหภูมิแบบลดฮวบเลย ก็คือจากหลักหน่วยมาเป็นติดลบประมาณเนี้ย เมื่อคืนนี่ลบประมาณ -2 -3 นี่แหละ ลบบ่ทันหลายนะ อันใดที่เอาทันก็ทันเนาะ อันใดที่คิดว่าเดี๋ยวค่อยมาเก็บ เดี๋ยวค่อยมาเก็บเนี่ย ประเภทเดี๋ยวๆเนี่ย นางสาวข้าวผัดเนี่ย บ่รอด บ่ได้กิน แต่ก็ตัดไปหลายเนาะ ตัดไปหลาย ตัดอันใดที่พอแบบจะเก็บไว้ถ้ากินได้ก็ตัด อันนี้คือตัดไปแล้ว ก็เหลือ มันก็จะแบบตามสภาพอากาศก็คือมันจะเป็นลักษณะคือลวก เป็นคล้ายๆคือจั่งแดดเผาบ้านเฮาเนี่ยแหละ แต่ว่าอยู่นี่มันเป็นความหนาวเนาะ ผักก็คงจะเก็บได้เฉพาะไอ้ที่มันพอเก็บนั่นแหละ เก็บเม็ดเข้าไปกิน พอได้ตำแจ่วคือว่าแหละ บ่ได้ตำดอกบักหุ่งตำแจ่ว <laughs> ลวกหมด ลวกหมดเลย ไอ้ที่เป็นเม็ดเป็นฝักแล้วก็ลวกไปหมดเลย เผลอบ่ได้ ถ้าบอกว่าอุณหภูมิลดนี่คือฟ้าวเลยเนาะ ไอ้ที่จะเหลืออยู่ก็คือเหลือพริกอิหยังก็ละ พริกชี้ฟ้าคือพริกอิหยังอะ ไอ้ที่หน่วยน้อยๆอะ เหลืออยู่ ยังสดอยู่เนาะ ยังสดใสอยู่ อันนี้ยังเอาเข้าไปบ่หมด เพราะว่าเอาเข้าไปหลายก็บ่ได้ เนื้อที่ในบ้านบ่ได้หลายปานนั้น พวกไอ้ปาปริก้า ปาปริก้านี่ก็เรียบร้อย ใบ นี่คือใบลักษณะลวกเนาะ ลวกหมดเลย ความหนาว ความเย็นของอากาศ บ่ได้กิน ปลูกทุกปี แต่ว่าที่เอาได้กินก็คือเฮาเอาเข้าไปไว้ในบ้าน มันก็เลยได้กิน สำหรับปาปริก้านะ จะออกฝักแดงๆอะ ก็พอได้กิน ถ้าเก็บทัน แต่ส่วนมากก็จะประมาณเนี่ย ปีใดปีนั้น คือหนาวมันจะมาไว มันก็เลย คือว่าแหละ ปล่อยตามธรรมชาติเขา อัปเดตสถานการณ์พริกเมืองหนาว <laughs> พริกเมืองหนาว พริกเมืองฮ้อน สู้อากาศหนาวบ่ได้ เหลือแค่นี้แหละ เหลือที่พอ อันนี้คงจะเอาเข้ามื้อนี้แหละ เอาเข้ามื้อนี้แหละ เพราะว่ามันเหลือบ่หลายเนาะ เอาเฉพาะต้นที่มันแบบสดๆ อันใดที่มันแบบเหี่ยวหรือว่าเฉาแล้วก็คือปล่อยเขาไปตามธรรมชาติ ตาลิโตนบ่ <laughs> ตาลิโตนบ่ ผักเมืองร้อน อากาศมันไปไว มาไว ก็คงเก็บเขียวๆนี่แหละ ก็คือต้องเก็บให้หมดเลย แล้วก็ต้นก็คือปล่อยไว้ตามธรรมชาติเขา ประมาณนี้เลย เรียบร้อยค่ะ ผักไทยในเมืองหนาว สู้บ่ไหวก็คืออวสาน ปีหน้าเจอกันใหม่